สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official
ไม่เป็นไม่เป็นไม่ ไม่ได้หมดถูกไหม
ตอนนี้ พ่อเพิ่นเอาน้ำมาให้เป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งว่าซั่น ที่แม่ครัว
ไม่กินเขาวด้วยพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเอ้ยแม่กว่ายากลำบากขนาดใดมือมือพิการขนาดใดก็ได้เฮ็ด
จะมามันนะ
คุณครับพี่น้อง
ก็ได้บายแล้วนะ
อ่า
คือเฮ็ดแทนผู้เหลือรวย
มือว่าแสดงอยู่นี่มาเบิ่งอยู่นี่
สปีมันเป็นโตโตน้ำปู จ้าขอบคุณค่ะพ่อ
เออ
เอฟซีน้องอุ๋ง
อ่ะพี่พ่อสวัสดีค่ะ
นี่ของผมแปม
ใบเอาใบเอา
ยักน้อย
เอาอีพ่อมาแต่ใส่อะ
นะ ยากหน่อย
อยู่แถวนี้แหละ
อ่า
อืม
เมื่อกับผมมองมาฝากน้ำโจย้
โอ ที่บะม่วงอันย้วน
เปรี้ยวๆมอง
ย้วน
เอฟซีน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้อง
บิ๊กซี่ แม่นบ่ค่ะ
บ่นี่ ตลาดเสรี
โอ้
อืม
เออนั่นล่ะ
เมื่อไปสองมือเมื่อแรกฝนตก
แม่ก็บะม่วงอันสดนั่นแหมที่สดๆที่เด็กน้อยตำฮอดบ่มีห้องน้ำแล้วมื้อนั้น
อีพ่อเขาเอาน้ำมาส่งค่ะพี่น้อง
ขอบคุณค่ะพ่อ
คุณพ่อนะคะ
เพื่อนไประยองพอดีมันส่งคนงานอยู่นี่
อ๋อเพิ่นมาส่งคนงานเพิ่นเลยเอาน้ำมาส่ง เป็น เอฟซี
ก็เลยพอดีทางเขามีขายน้ำ
เป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้อง
มือไปจับมือไอ้นี่นี่
เอ
อื
้
ม
ย
ใช่ล่ะ
อืม
พูนพี่น้อง
คุณน้องพูดถึง
อีพ่อเป็นคนใส่ค่ะนี่
ฮะ
อีพ่อเป็นคนใส่
เส
เป็น
คือเราพุ่ม
โอ้เสรภูมิ
เสรภูมิ
ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดอีพ่ออยู่ร้อยเอ็ดอ้าวมาอยู่พี่โดนแล้วบ่ค่ะ
ว่าโดนก็โดนอยู่
โดนเติบแล้วล่ะติ
วางเดือนลงหันเพิ่นก็ไปเล่นสีได้อพ่อ
มาตั้งแต่เขามากรุงเทพตั้ง อายุสิบแปด
อืม
มันอยู่แถวนี้แหละสายหาเสรี อยู่หนองแขม
อยู่ใกล้ไสก็ให้กำลังใจหม้องหันเนาะพ่อเนาะ
บ่เคยเบิ่งบ่ได้เบิ่งหมอลำมาตั้งแต่
อืม
โอ้ประมาณอายุสิบหกสิบเจ็ดพุ่นแหละ
ปาด
แต่สมัยนู้นเบิ่งไปเบิ่งรอบครั้งสุดท้ายอิหยังวะ ฟ้าสีคราม
โอ้
บู๊ ปานนั้นเลยบ่
กระโดนเติบแล้วเนาะ
ก็เลยกลับมาเบิ่งอีกบ่พ่อ
ก็แต่ว่ามาที่แรกไปเบิ่งลิเกเนี่ยพอดีลิเก ไอ้ดำดงอ่ะ
อืม
ก็เลยบอกมาไปเบิ่งอุ๋งอิ๋งแทนเพราะว่า
อืม
ดำดงก็แยกวง
อื
อ๋อตะกี้เป็นเบิ่ง
ม
F F เบิ่งดำดง
เบิ่งแต่กี้เบิ่งฟ้าสีครามเบิ่งฟ้าสีครามแล้วก็ไปเบิ่งลิเก
เบิ่งลิเก
บ่เพิ่งมาเบิ่งตอนนี้แหละที่ว่าดำดงดังๆ
อืมมาเบิ่งตอนดำดงติ แล้วก็เลยอยู่กับลูกสาวเลยบัดนี้
บัดนี้ก็มาเบิ่งอุ๋งอิ๋งยาวเลยบาดนี้
เลยมาเบิ่งเปิดอยู่ในรถก็เปิด เปิดมันมือแปดชั่วโมง
เอฟซีของแท้เนาะ
แปดชั่วโมง
ปั่นยังนี่พ่อปั่นปั่นวิวยัง
โอ้ปั่นแล้ว
ว้า
เปิดแล้วเปิดอีก
ของแท้ตัวนี้ของแท้
เปิดแล้วเปิดอีก
ที่
สุดยอดอีหลี
แม่บ้านอยู่บ้านก็ว่า ดูอะไรวะที่นี่บ้านบอกเฮ้ยเพลงนี้ร้องได้แล้ว
เออ เออ จนมาลองได้ติ
เปิดจนแม่บ้านร้องได้
คุณร้องไอ้เพลงไอ้ยังก็ หอบฝันนะ
ออกฝันมาลังหานอันนี้เพลงเพลงใหม่เพลงหยังหันพ่อ
อืม
ฮะ
เพลงใหม่
สาว สาวสำน้อยค่อยหัก
โอ
สาวส่ำน้อยค้วายหักพี่น้อง
สุดยอดดีดี เอฟ ซี ตัวจริงนี่ดีนี่
จื่อ
เบิ่งมื้อก็ไปไปเบิ่ง
อ่าติโท
ห้าทุ่มกว่าเนาะฝนตก
อืม
พอดีเลยไป เข้าไปหาหน้าเวทีนี่
ไปเบิ่งอีหล่าบ่
ก็เลย ก็เลยขี่รถเมื่อ ขี่มอไซค์กลับบ้าน
ป๊าดอีพ่อเราไปเบิ่ง บุกไปเบิ่งของแท้
คือแรกเข้าไปได้ร้องมันเพิ่งจะเปิดในนั่นเอง วันที่สามสิบน่ะ
อ่า
ฝนเทออกมาบัดนี้ก็ว่าเป็นชั่วโมงบ่หยุดเนาะ
นี่ค่ะพี่น้องเอาอีพ่อเราได้
เอ้ยใส่ไข่กำลังใจ
พ่อเพิ่นเอาน้ำมาให้
น้ำมาส่งทีมงานโอ๊ยหลายอยู่เดะนี่ คันซื้อก็กินก็ขวดละสิบบาทเนาะ
ที่ว่าจะซื้อผงม่วงมา
แม่นคันเราซื้อกินขวดละสิบบาทพี่น้องนำงาน
พอดีลูกน้องเต็มรถญาติมัน ญาติมันบ่คู่แขวมัน เคลื่อนไประยองเมื่อวานไประยอง กลับมาที่ทุ่ม
งานบ่พ่อไปเฮ็ดงานบ่คะ
ไปส่อมหลังคา หลังคาไม่เป็นซีดมันมันหัว
อีพ่อรับเฮ็ดหลังคาบ่คะ
อันนี้ส่ง
ใช่ไหม
ลำลำลำเหมามุ่งน้ำ
อ๋อรับเหมามุงด้วย
ขายแผ่นแล้วก็มุ่ง
ขายแผ่นด้วย
อืม
นี่ค่ะพี่น้องแถวนี้
อยู่ทุนนี้อยู่สวนสม
ผู้ใด มันส้มไสล่ะพ่อ
สวนสม บ่เป็นบ่นี่กระทุ่มแบนน่ะ
อ๋อกระทุ่มแบน
ไปบ้านแพ้วอ่ะ
แถวกระทุ่มแบนผู้ใดพี่น้อง
แต่ว่าบ้านพักอยู่พ้น ซอยวัดเทียนดัดพ้น ยามมื้อเช้าก็ขี่
แสดงว่ามันเป็นคนพี่เลยตัวนี้พ่อ
ย้ายมาอยู่วังสิเลือกตั้งนี่แหละ <laughs> มาอยู่กรุงเทพตั้งโดนเพิ่งย้ายมา
อือฮึ
ว่าลูกชายมันซื้อบ้าน
จ้ะ ก็เลยได้อยู่ทางพี่เลย มาแต่ทางบ้านเราพู้นล่ะ
แต่ก่อนมันเมื่อบ้านยากสมัยตะกี้ สมัยรถแดงราคาค่าตั๋วเก้าสิบเก้าบาท เมื่องวดหนึ่ง โอ้ยรถเสียเนาะ วานยัดปลากระป๋องยืนตั้งเดียว
กลับบ้านเราติ
บ่เจ็ดบ่บ่บ่อะไรบ่หกนั่งแปดเลย
อืม รถแตก
ก็เลยบ่ค่อยจักตัวใด
แอดมินป๋อมแป๋มค่ะพี่น้องบ่ทันได้อาบน้ำ
บ้านนี้พูดเลยไอ้ไอ้แถวบ้านน่ะตำบลวังหลวง
ค่ะครับ โอ้วังหลวงเสลภูมิ
อยู่หม่องไปนั่นเลย บ้านไอ้ที่มีโรงเรียนตั้งไหม โรงเรียนวังหลวงพิทยาคม
เสลภูมิ เสลภูมิกับบ้านหลาก็บ่ไกลกัน
เขา
วัดออกอันข้างแต่วัดออกศรีวัด ใกล้ๆกันเลย
อืม
ทางพี่ก็เป็นตาแซ่บแท้
แซ่บมาก
แซ่บหลาย
ขอบคุณคุณพ่อค่ะวันนี้มา
มีปลาทอดหมู
อ้ายกินข้าวไปอะ
เยี่ยมยามสาวน้อยลำเพลินโชว์
หอยแครงตำหุ่ง
พี่แต้ม
อีพ่อบ่ไปเบิ่งบ่หมอชิตมื้ออื่นของหนู
อ๋อ อ๋อธรรมดามันงานดึกไปเฮ็ดงานเหมือนมือ
อ๋อ
แต่ว่ากันสี่ห้าทุ่มไปได้อยู่ใกล้ๆนี่ก็มาเด้
พ่อก็ซื้อกลุ่มปิดเอาเด้อพ่อ
มาพวกหนูก็มา
มื้อก็มา
เด้อมื้ออื่นมีกลุ่มปิดเด้
มาเบิ่งมื้อแรกเลยนี่
มานี่บ่อีพ่อก็มาบ่
เออข้างศาลนี่
โอ้
สนามหลัง
เออ
โอ้สนามหลังว่ะ
อืม
มารอบรอบก่อนบ่พ่อ
มารอบแรกเลยนะ
อ่ามารอบก่อนนั่นล่ะ
รอบว่างหันนี่ล่ะรอบ
รอบรอบรอบว่าหัน
รอบไปรอบแรก
เอามาลงนี่เออ
แอดมินนาโน
เขาเบิ่งโอ้ยก็หลายคนนั่งอยู่ข้างหลัง
แอดมินนาโนเพิ่นกำลัง แต่งรูปโพสต์ เพจ
ก็ได้ ว่าเรื่องกัน แต่ว่าบ่เคยบ่เคยมาเลยมาฮู้อยู่ว่ามีหม้องใดมีงานมีหยังบ่มา
บ่เคยนำเบิ่ง เราก็มานำเบิ่ง
เพิ่งจะมานำเบิ่งนี่แหละสาวน้อย
<laughs>
หนึ่งสาวน้อยสอง
ขอบคุณค่ะ อีพ่อเรานำเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ อันดับแรกซิมแหน่ มาเด้อพ่อตำบักหุ่ง
เออพ่อกินข้าว
สวัสดีเขาเจ้าสวัสดีเขา
พ่ออั่นอย่าลืม
เนี่ยงานงานเดือนกุมภา งานงานปี ข้างหลังนี่ รถเครื่องเสียงนี่
อืมอืม
มาโซ่ของเขา
อืม
คันนี้
คนใดอะ
คันนี้เหรอ
เอ้า
เอาโค้งเหล็กลง
ขั้นไหน
ใส่เครื่องเสียงบ่บัด
ขั้นนี้น่ะ
คันนี้แหละเปิดท้ายเอาโค้ดมันนี่ดึงลากลง เอาเครื่องเสียงยกขึ้น
อ่า งานสู้เครื่องเสียง
งานเป็น
โอ้
ธรรมดาแล้วอีพอน
มันจะเป็นมือแรกของ งานโซ่ไฟวันแรก นี่หลังเรียนเต็ม
อยู่ข้างหลังแม่นบ่จ้ะข้างหลังโรงเรียน
ก็คือกันกับที่ว่านุกโจไปเบิ่งไอ้อยู่ปักปักช่อง
อืม
กลุ่มพวกนี้แหละ
กลุ่มนี้เลย
กลุ่มเดียวกันบ่
ฮะ
กลุ่มเดียวกันบ่พ่อ
กลุ่มเดียวกัน เพื่อกับคนที่เขาไปแข่ง
เอามื้ออื่นนั่นพ่อบ่ได้ไปพ่อเขากลุ่มปิดบ่นี่
ฮะ
เขากลุ่มปิดบ่นี่มื้ออื่นมีกลุ่มปิดเด้สาวน้อยสอง
เมื่อเขาไปแล้ว
โอ้
ไม่ได้เบิ่งหลับ
เจอกันคลิปต่อไป
มาเบิ่งยามเช้านี่ก็มาเบิ่งบ่ได้ดอก
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกลุ่มปิดงานทำบุญบ้านน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะพี่น้อง
กลุ่มปิดเด้อ
แล้วก็กลุ่มปิดสาวน้อยลำเพลินโชว์
นี่วันที่เดือนสิบสิบเอ็ดเดือนธันวาเขาสิมาถ่ายหนังคายอ้ออยู่นี่ล่ะมั้ง
เอ้ยยินโจเว้าอยู่ขึ้นว่า
แม่นจ้ะแม่น
เบิ่งอยู่ว่านุ่มโจมา
อ่าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกัน
มามื้อคืนเราก็มาเด้เรามานั่ง
เออ
คลิปต่อไป
กินข้าวอยู่นี่
เพื่อนก็เบิ่งอยู่
ค่ะพี่น้อง
มื้อคืนเราก็มานั่งกินข้าวอยู่นี่
พอดีฮอดบ้าน